สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในเกม จี ที เอ ค่ะทุกคน วันนี้นะคะ KJ มาในลุคแบบชิลมาก แบบเสื้อแขนยาว เสื้อฮู้ดนะคะทุกคน สีเทามาพร้อมกับกางเกงขาสั้นค่ะทุกคน เข้าเซตเลย สีเทานะคะทุกคน น่าจะเทาอ่อนนะ เห็นปะ แล้วก็มาพร้อมกับบูทสีเทาเหมือนกันค่ะ วันนี้เราสะพายกล้องมาเป็นเอ่อกล้องสีเทานะคะทุกคน เลนส์สีดำแล้วก็สายสีดำนะคะ มันจะได้แบบกลมกลืนนิดนึง มากับฮูดที่เขียนว่า Balenciaga นะคะทุกคน ว้าว เสื้อแบรนด์เนมเลยนะจ๊ะ วันนี้นะคะ วันนี้ KJ จะไปฟาร์มเงินค่ะทุกคน เราจะ ตอนนี้ KJ มีเป้าหมายใหม่ก็คือเราจะเก็บตังค์ห้าแสนเพื่อไปซื้อรถราคา สามแสนแปด นะ ถ้าจำราคาไม่ผิดนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ขอกินขนมปังแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เฮ้ย น่ารักเวอร์ค่ะคุณนาย อ่ะ คุณนายซูมมาประมาณนี้ โอเค กินอีกหนึ่งอัน เพราะว่าเราจะซื้อติดตัวไปแค่สองชิ้น เดี๋ยวไปซื้อขนมปังแป๊บหนึ่ง เอ๊ะ มีตังค์ไหมเนี่ย ลืมเลยอ่ะ อุ๊ย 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 ไม่ได้เข้ามานาน ลืมเลยว่ากดอะไร อ๋อ มีตังค์อยู่ เก้าพัน โอเค ใช้ได้นะจ๊ะ ไป ขอซื้อขนมปังแช่แข็งสักสองชิ้นพอ โอเค วันนี้เราจะเอารถเมซ่าไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเลย
ปกติเธอก็เงียบแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
เอาเมซ่าไปจ้ะ อันนี้ KJ ได้ซ่อมรถไปแล้วนะ อ๋อ ไม่ได้เข้ามานาน กดผิดกดถูก โอเค คาดเข็มขัด B พร้อม โอ้โห ขับรถ อุ้ย ยังไม่ไปถึงไหนเลยชนเสาซะละ ไป วุ่น รถมันแรงครับผม โอ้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  ไม่ชินเลยอะ ไปไปไป ส่วนใหญ่ KJ จะอยู่ในโลกของสกรรมนะคะทุกคนเอ๋ย ปาดอีหยา โอ้ยรถมันแรงว่ะ เฮ้ยรถมันแรง เฮ้ย บ้าบอคอหอย เฮ้ ทำไมมันขึ้นว่าพื้นที่สีแดงตรงนี้อ่ะ ไม่รู้แหละ ไปแล้วแล้วกัน ไป พูดยา เกือบไปแล้ว คันนั้นเขาหลบเราทันค่ะทุกคน ทำไมขับรถกากจังเลยล่ะจ๊ะ ขอใช้คำของคุณแมเลอร์ กากกาก โอเคนะ ไป หมาน น่าจะเลี้ยวด้านหน้า อ๋อ ตรงไปอีกเหรอ โอเค ตรงไปอีก ตรงไปอีก เลี้ยวตรงนี้ มัน มัน ไปตรงนี้ ไปตรงนี้ โอเค ปลอดภัยหายห่วง ไปเลย วูน ขึ้นทางด่วนมาแล้วครับทุกคน วูน อย่าไป อย่าไป โอ้โห รถแซงไปแล้ว เกือบมาเฉียวข้าน้อย เลนซ้ายก็มีเด้อ ทำไมบอกไปอ่ะ หมอน โอ้โห จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุตส่าห์ซ่อมรถมาใหม่ ชวนไปมั่วเลยนะ ยาวไป หมอน เคเจไม่ค่อยร่ำรวยเท่าไหร่ค่ะ ช่วงเนี้ย มีตังค์อยู่ในบัญชีแค่นิดเดียวเองอะ เงินสดมี เก้าพัน นะทุกคนที่ทุกคนเห็นเลย มันอยู่ตรงนี้ เลี้ยวเลย เลี้ยวเลย ยา <laughs> งาให้ทองปังงาง ปานผู้กองนาหานหมอลำอะไรเห็นบ่เนี่ย โอ้ยหามเอ้ยบ่หอดหลักปะที่นี่ พี่น้องเอ้ย ไป ใจเยเยค่ะ คุณนาย อุ้ย ไม่มีคนฟาร์มสาหร่ายวัดวากาเมะเหรอ ใช่สิ มันเป็นของข้าเอง โอ้โห ดูสภาพรถซะก่อน <sighs> กว่าจะมาถึงหนอ คุณนายหนอ เละไปหมดเลย อุตส่าห์ซ่อมรถมาใหม่ แล้วก็ใช้แบบเอารถไปล้าง ก็คือก็ใช้ผ้าเช็ดค่ะทุกคน ราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะทุกคน มา ตอนนี้ เคเจ ขอตีการที่เราเข้ามาฟาร์มเป็น หนึ่งทุ่มตรงแล้วกันค่ะทุกคน เพราะว่าเอากลมๆไปเลยเนาะ แล้วก็ตังในบัญชีตอนนี้อีฉันมี เก้าพัน นะคะ ขอตีเป็น เก้าพัน นะคะ มา เดี๋ยว เค เจ ก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะกลับไปที่พลาซ่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันนะจ๊ะ บุยบุย กลับมาแล้วค่ะทุกคน ว้าว โอ้โห เราฟาร์มกันไปแบบเนิ่นนานมากทุกคน เคเจฟาร์มตอน สิบเก้านาฬิกาใช่ไหม ตอนนี้ใกล้จะสามทุ่ม ก็คือ เกือบสองชั่วโมงค่ะทุกคน เกือบสองชั่วโมง เดี๋ยวเราเอารอบนี้ไปขายนะคะ เคเจก็จะกลับพลาซ่าแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปดูตังตอนที่เราไปขาย
อันนี้ในในนี้ขอขอแบบ on on เวลา on เวลาสี่สี่ทุ่มขึ้นนะ
<laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปดูยอดว่าเราได้เงินเท่าไหร่นะคะ ก่อนหน้านี้เคเจมีในตังเก้าพัน
ไม่ได้สี่ทุ่มสี่ทุ่ม
บาทใช่ไหม เออ เดี๋ยวเราค่อยไปลบออกค่ะ
โอ้กูยังไปได้เลย
เอ้า
เออก็ไม่ตาย
<laughs> ตอนนั้นเงียบเงียบทุกคน พอเคเจพูดนะ มีคนอื่นแบบกดไมค์พูดตลอดเลย โอเค ไม่เป็นไรค่ะทุกคน
นะเอาเอาสามทุ่มครึ่ง
สนุกสนานเกินไปจ้า โอ้โห หิวข้าวมาก อ้าว เต็มตัวพอดี โอเค เดี๋ยวเราจะไปซื้อข้าวกินกลับไปอาบน้ำที่พลาซ่าเลยนะคะทุกคน ป๊าบ ดาดาดาเดวกดขายจ้า คาดเข็มขัดนิรภัย ไปได้ อ้าย มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย อย่า จะขึ้นไปทำไมเนี่ย โอ้ my god ทุกคน เคเจจะบอกว่า เคเจขับกลับไปกลับมานี่นะ อย่างเซียนครับพี่น้องครับ แต่เมื่อไหร่ที่อัดคลิปนะ โอ้โห บันเจิด ไปจ้ะ ตอนแรกมันก็ยังจะไม่ชินไง เพราะว่าไปขับแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ ยาย อันนี้เรามาผิดทางแล้วเนี่ย เราต้องแบบชิดๆแวะ ชิดๆแวะ สไลด์ขอบทางไปค่ะ เข้าโค้งวอด ปัง อ้าย โอ้โห มาผิดทาง ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อค่ะ คุณพี่ อีฉันมาผิดเองเมื่อกี้ว่าจะกดขอโทษอยู่ เขาก็ไปซะแล้วทุกคนค่ะ สบาย เพราะว่ามันไม่มีกระจกหลังอะเนาะทุกคน มันเหมือนกับขับแบบรถจริงอะเนาะ มันมองไม่ได้อะ เราก็กะกะเอาบางทีก็โดนบางทีก็ไม่โดนนะคะ ต้องขออภัยมากๆเลยนะจ๊ะ ป๊าด ไป ขับ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมคุณมาฝั่งนี้อ่ะ คุณไปฝั่งนู้นสิ เดี๋ยวก็ชนกันเละหรอก ปาปาดาดาปาดาดาเบรก เย่ เป็นไงอ่ะ ล็อกรถให้เรียบร้อยนะจ๊ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ สาหร่ายสามสิบเก้า เอ้า เจกดผิด โอเค ก่อนหน้านี้แบบเปิดแบบนี้ไม่ได้นะ มันจะบักบักไงไม่รู้ คุณมาเลอร์ก็เลยแก้ให้ KJ ก็เลยได้แล้ว ถ้าใครได้ดูตอนแรกๆนะคะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา เรามาดูเช็คดิ ขอเช็คเงินแป๊บนึงนะคะทุกคน ตอนแรกมี เก้าพัน ใช่ปะ ตอนนี้มี ห้าหมื่นห้าพัน ขอตีเป็น ห้าหมื่นห้าพัน แล้วกัน อืม ห้าหมื่นห้าพัน ลบ เก้าพัน เหรอ สี่หมื่นหกพัน หู สี่หมื่นหกพัน น่ะทุกคน โอ้แม่เจ้า หาเงินได้ดีแท้เกือบครึ่งแสน แต่ก็ใช้เวลาก็แบบเกือบสองชั่วโมงใช่ไหมล่ะ มันก็ถือว่านานอยู่พอสมควร แต่ KJ ว่ามันคุ้มสุดๆแล้วล่ะค่ะ ไป เราจะกลับพาซ่ากันที่ชายทะเล เมื่อกี้เราคาดเข็มขัดยัง อ๋อ เพิ่งคาด ไปจ้ะ การมาฟาร์ม KJ ก็จะใช้เมซ่านะคะทุกคน เราจะไม่ใช้รถ ที ยี่สิบ ของเรา เพราะว่ามันบรรจุได้แค่ ยี่สิบ เอง มันน้อยนิดแต่ละนิดติดติดมันบ่คุ้มเลยนะจ๊ะ พี่น้อง เออ KJ ว่าจะไปซื้อกระเป๋าอยู่นะ เดี๋ยวต้องไปซื้อกระเป๋า กระเป๋าก็ห้าหมื่นนะ แต่แบบนี้ก็เออไม่เป็นไรนะ วันนี้ KJ ชอบชุดนี้มากเลยอะ มันชิลสบาย ไม่แบบโป๊ะ เอะอะเอะอะกะโป๊ะ เอะอะเอะอะกะโป๊ะนะคะทุกคน มันก็ได้อะนะ ถ้าในชีวิตจริงแบบนี้ก็ชอบอยู่ เสื้อฮู้ดตัวใหญ่ๆ แล้วก็ใส่กางเกงสั้นๆ ชิลดี รองเท้าผ้าใบนะคะทุกคน ชอบ เราจะกลับบ้านไปกินขนมปังแช่แข็ง แล้วก็จะไปอาบน้ำนะคะ ให้ตัวหอมๆ อันนี้คือ KJ หักออกจากค่าใช้จ่ายในการที่เรากินขนมปังแช่แข็งไป แล้วก็ค่าเอ่อสเปรย์ดับกลิ่นแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ค่า เฮ้ย เรายังไม่ได้หักค่ายาลดเครียดนี่นะ เรากินไปสองเม็ดเนี่ย ก็ถือว่าคุ้มอะ สี่หมื่นหกนะ หัวใจเรื่องธรรมดา โอ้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  เราจะกลับตรงนี้เลย โอ้โอ้โอ้ อย่าชนใครเด้อ เพิ่งไปฟาร์มมา ถ้าชนนะ เราก็คงต้องจ่ายตังค์ให้เขาเพื่อไปรักษาตัว อุ้ยมีแมลงสาบด้วย
วันนี้มัน
เฮ้ยทำไมช่วงนี้มีตัวแมลงสาบเยอะจัง
เกมเปิดมากี่เดือนแล้ว อยาก
<laughs> คอสเพย์เหรอ โอ้ ดูดิ โอ้โห แมลงสาบ เด้งเด้งเด้งอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนค่ะทุกคน ไปไป เอาเอาเอา ตรงนี้มันชอบติดนะ ติดแล้วมันแบบไปยากมาก เอาเอา อาบตรงนี้ได้เลยเหรอ อ๋อ มันทะลุได้อะเนาะ เจ๋งว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ เราเป็นผู้ยาผู้หญิง เราก็ต้องมาอาบข้างในนะคะทุกคน เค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  กดจี้ สะพายกล้องด้วย เห็นว่าล่ะ กล้องกันน้ำค่ะทุกคน
ขณะนี้กิจกรรมแอร์ดรอปได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ระบบกำลังจะทำการลบยานพาหนะในอีกสองนาที
หากท่านต้องการเข้าร่วมกิจกรรมกรุณาเปิดกระเป๋าและกดใช้งานบัตรเข้าแอร์ดรอป
อย่าลืมขึ้นรถกันด้วยนะคะ
เลือกแอร์ดรอปที่ท่านต้องการจะเข้าร่วม ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามกฎของแอร์ดรอป
อาบน้ำไปจ้ะ ชิวๆจ้า สี่วิ สามวิ สอง หนึ่ง ว้าว โอ้โห อาบน้ำแล้วสีผมแบบเปียกใช่ปะ ไป เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมปังแช่แข็งกินกันก่อนค่ะทุกคน วิ่ง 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 น่าจะซื้อสักสี่ชิ้นนะ เอาหกชิ้นเลยแล้วกัน พี่น้อง โอเค เรียบร้อย หิวจ้ะ กินจ้ะ คุณนาย กินให้เต็ม เดี๋ยวเราให้ออกจากเกมค่ะ เอ้า เอ้า เคเจกดผิด บ้าบอ บ้าเอ้ย เสียยาไปตั้งห้าร้อยบาท กดผิดตัวเลข ความเยอะของอีฉันนะ มันช่างเยอะเหลือเกิน โอเค แค่นี้ก็พอยังพอแล้วมั้ง ไป เดี๋ยวเราจะไปฝากตังกันค่ะทุกคน ปั๊บปาดาดับ เงินในธนาคารน่าจะมีอยู่หนึ่งแสนบาทนะ ปึ๊บ ฝากไปห้าหมื่นเลยจ้ะ นี่เลยจ้ะ ปึ๊บ มีแสนห้าแล้วค่ะทุกคน อู้ มันช่างดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปกันที่ร้านชานมไข่มุก อันนี้ KJ
ระบบได้ทำการลบยานพาหนะเรียบร้อยแล้วขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
เรียกเองนะคะมันเป็นร้านอาหารค่ะทุกคน วิสีสันสวยจังวันนี้วิมุมนี้ไม่สวยเลยต้องเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ หันหน้ามาค่ะคุณนาย โอเคค่ะทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะ ในการไปฟาร์มหาเงินเช่นเคยในการไปฟาร์มสาหร่ายวากาเมะนะคะ KJ ก็ได้เงินมาทั้งหมด สี่หมื่นหกพัน นะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมกันจนจบคลิปนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย